วัดแห่งนี้นะครับคุณพ่อเปโตรเชลิซี่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็มีอายุถึง หกสิบหก ปีบริบูรณ์ ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นลำน้ำบางน้อย ซึ่งจะทะลุกับ ตลาดนัดดำเนินสะดวก นะครับ ส่วนถ้าออกไปทางรถนะครับก็จะไปแม่กลองก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะครับ วัดเพชรสมุทรนะครับ ดอยไหหลอดนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อถ้าเกิดท่านนึกถึงวัดบางน้อยนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าเราเป็นสาขาของวัดบางนกแขวกนะครับ บางนกแขวกอาสนวิหารบางนกแขวกของเรา ท่านก็สามารถที่จะไปเที่ยววัดบางนกแขวกไปเยี่ยมชม
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สี่เทศกาลมหาพรต พี่น้องครับบทอ่านที่หนึ่งวันนี้จากหนังสือพงศาวดาร ที่เราได้ฟังนะครับ เล่าถึงประวัติศาสตร์ของชนชาติยิว พวกเขาทำบาป ประพฤติตนชั่วร้ายตามแบบอย่างของคนต่างศาสนา พระเจ้าก็เลยส่งประกาศกมาเตือนพวกเขาน่ะ แต่พวกเขากลับดูหมิ่นเยาะเย้ยแล้วหัวเราะเยาะบรรดาผู้ถือสารของพระเจ้านะ พระเจ้าก็เลยโปรดให้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนเนี่ยยกทัพมาแล้วก็เผาทำลายพระวิหาร สิ่งของมีค่าและอาคารบ้านเรือนในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดเลย รวมถึงกวาดต้อนชาวยิวที่รอดพ้นจากการถูกฆ่าเนี่ยไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนอีกด้วย แต่ด้วยพระเมตตาของพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงดลใจกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย ซึ่งขึ้นมามีอำนาจแทนบาบิโลนเนี่ยให้ปลดปล่อยชาวยิวกลับมากรุงเยรูซาเล็ม พี่น้องครับนี่เป็นพระเมตตาของพระเจ้าโดยแท้จริงเลยนะครับ แล้วในบทอ่านที่สองเป็นจดหมายถึงชาวเอเฟซัสนะครับนักบุญเปาโลก็ยืนยันเช่นกันนะว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้เลยพระเจ้ายังทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาแล้วก็ยังทรงสำแดงความรักยิ่งใหญ่ต่อเรานะครับคือเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเพราะได้ทำบาปล่วงละเมิดต่อพระเจ้า พระเจ้าพระองค์ก็ยังบันดาลให้เรากลับคืนชีพมีชีวิตกับพระคริสตเจ้าอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับพี่น้องนักบุญเปาโลยังชี้นำหนทางที่เราจะได้รับพระเมตตาแล้วก็ได้รับพระราชทานแห่งความรอดพ้นอีกด้วยนั่นก็คืออาศัยความเชื่อ ความเชื่อท่านนักบุญกล่าวว่า ท่านคือพวกเราเนี่ยได้รับความรอดพ้นเพราะพระหฤทัยสถานอาศัยความเชื่อนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องพี่น้องคงนึกถามในใจแล้วมั้ง ว่าแล้วเราจะต้องเชื่อใคร แล้วก็เชื่ออะไร พี่น้องครับคำตอบอยู่ในพระวรสารวันนี้แล้วนะครับพระเยซูเจ้าพระองค์เองตรัสว่า โมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ มีความเชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร ก็แปลว่าพี่น้องครับ พี่น้องจะได้รับพระเมตตาของพระเจ้าและได้รับพระราชทานแห่งความรอดพ้นเนี่ยพี่น้องต้องเชื่อในพระเยซูเจ้านะครับ ความเชื่อในพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดจากฝ่ายเรามนุษย์นะครับหากเราต้องการความรอดพ้นแล้วก็มีชีวิตนิรันดรนะครับ พี่น้องครับสิ่งที่เราต้องเชื่อในพระเยซูเจ้าก็มีสามประการด้วยกันอย่างวันนี้นะครับประการแรกเลยก็คือว่า เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าและด้วยความสัมพันธ์ใกล้ชิดฉันพ่อลูกนี่เองนะครับพระองค์จึงล่วงรู้ความคิดแล้วก็จิตใจของพระเจ้าแล้วก็สามารถบอกความจริงทุกประการเกี่ยวกับพระเจ้าให้แก่เราได้นะครับนี่คือประเด็นแรกที่เราต้องเชื่อ สิ่งที่เราต้องเชื่อประการที่สองก็คือว่า เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ย เป็นเป็นอย่างที่พระเยซูเจ้าบอกเรา โดยเฉพาะสิ่งที่พระองค์บอกเราในพระสารวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งของพระวรสารนั่นก็คือคำพูดที่ว่า พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร พี่น้องครับที่ว่าเป็นสาระสำคัญเนี่ยก็เพราะว่าพระวาจานี้เผยให้เราทราบความจริงเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาชนิดที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนนะครับจวบจนกระทั่งพระเยซูเจ้าบอกเราซึ่งสามารถสรุปได้สามประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยคือผู้ริเริ่มแผนการแห่งความรอดพ้น ที่เป็นประเด็นก็เพราะว่ามีบางคนเนี่ยพูดถึงพระบิดาพระเจ้าพระบิดา ราวกับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่น่าเกรงขามโกรธง่ายแล้วก็ชอบจดจำความผิด ส่วนความอ่อนโยนความรักและการให้อภัยเนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะของพระเยซูเจ้า บางคนเนี่ยถึงกับพูดว่าเป็นพระเยซูเจ้านะที่ทรงอ้อนวอนพระบิดาให้เปลี่ยนทัศนคตินะ จากการชอบลงโทษมนุษย์ มาเป็นการให้อภัยมนุษย์ แต่วันนี้พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าบอกเราเองว่า เป็นพระบิดานะที่เป็นผู้เริ่มต้นแผนการแห่งความรอดพ้น โดยทรงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์เพื่อทำให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์มีชีวิตนิรันดร ไม่ใช่เป็นพระบุตรนะที่ไปเปลี่ยนทัศนคติของพระบิดาไม่ใช่เลย ประเด็นที่สองที่พระเยซูเจ้าบอกเราเกี่ยวกับพระบิดานะครับก็คือว่าพระเจ้าคือองค์ความรัก ที่ต้องเน้นประเด็นนี้ก็เพราะว่าเรามนุษย์เนี่ยมักคิดแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าคอยเฝ้าจับผิดมนุษย์ที่เลินเล่อไม่เชื่อฟังหรือว่าทรยศพระองค์แล้วก็ลงโทษเฆี่ยนตีเพื่อให้มนุษย์หันกลับมาหาพระองค์ แต่พี่น้องครับพระเยซูเจ้าบอกเราชัดเจนวันนี้ว่าพระบิดาทรงกระทำทุกสิ่งนะครับเพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดรไม่ใช่คอยจับผิดนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าธาตุแท้ของพระเจ้าเนี่ย คือความรักคือความรักนะครับ ประเด็นที่สามที่พระเยซูเจ้าบอกเราก็คือ สิ่งที่พระเจ้าทรงรักเนี่ยคือโลกคือโลก นั่นก็คือพระองค์ไม่ได้รักเฉพาะชาวยิวที่เป็นประชากรเลือกสรรของพระองค์หรือเฉพาะคนดีนะครับแต่ทว่าพระองค์ทรงรักคนทั้งโลก ทุกคนรวมถึงพี่น้องที่ฟังอยู่เนี่ยไม่เว้นใครเลยล้วนรวมอยู่ในความรักอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระเจ้าทั้งสิ้น นะครับ พี่น้องครับนอกจากเราต้องเชื่อในพระเยซูเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นดังที่พระองค์บอกเราทั้งสามประเด็นแล้วเนี่ย นะครับเพื่อที่จะได้ชื่อว่าเชื่อในพระเยซูเจ้าสิ่งที่เราต้องเชื่อและทำประการที่สามเลยก็คือว่า เราต้องนบนอบเชื่อฟังพระองค์ เพราะอะไร เพราะว่าทุกสิ่งที่พระองค์บอกเราล้วนเป็นความจริงนะ ความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับเราจึงต้องเดิมพันชีวิตของเราด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ทุกประการอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ หาไม่แล้วพี่น้องครับ เราก็จะถูกตัดสินลงโทษนะ เพราะพระองค์บอกว่าผู้ที่ไม่มีความเชื่อนะก็ถูกตัดสินอยู่แล้วนะครับก็ถูกตัดสินอยู่แล้ว พี่น้องอาจสงสัยว่า ในเมื่อพระเจ้าทรงรักโลกทรงรักเรามนุษย์ทุกคน แล้วทำไมยังต้องมีการตัดสินลงโทษอีกล่ะ พระเจ้าจะรักแล้วก็ตัดสินลงโทษเราในเวลาเดียวกันได้ยังไง พี่น้องครับสำหรับปัญหานี้เราอธิบายได้อย่างนี้ครับ คือว่าพระเจ้าพระบิดาเนี่ยพระองค์ทรงส่งพระบุตรมาพร้อมกับความรักและความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเรามนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นแล้วก็มีชีวิตนิรันดร ทีนี้ พี่น้องครับ เป็นเรื่องของเราแต่ละคนและ เป็นเรื่องของเราคือเมื่อเราเผชิญหน้ากับพระเยซูเจ้าแล้วเราเชื่อ เราวางใจ เรารักแล้วก็เรานอบนอบเชื่อฟังพระองค์เนี่ย เราก็ตัดสินตัวเราเองให้อยู่ในหนทางแห่งความสว่างแล้วก็ความรอดพ้น ทีนี้ตรงกันข้ามนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเมื่อเผชิญหน้ากับพระองค์แล้วรู้สึกเฉยเฉยเย็นชาซ้ำร้ายบางคนยังรู้สึกไม่พอใจที่พระองค์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรามากเกินไปเนี่ย พี่น้องครับถ้าปฏิกิริยาของเราเป็นอย่างหลังนี้ก็เป็นตัวเราเองนั่นแหละครับที่ตัดสินลงโทษตัวเราเอง เราเลือกที่จะรักความมืดมากกว่าความสว่าง พระเจ้าเนี่ยมีแต่รักนะครับ เป็นตัวเราเองนี่แหละที่ตัดสินแล้วก็พิพากษาลงโทษตัวเราเอง พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าบอกว่าผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์จะเกลียดความสว่างนะ เพราะความสว่างทำให้เขามองเห็นความเลวร้ายของตนเอง ส่วนผู้ที่เชื่อในพระองค์จะอยู่ฝ่ายเดียวกับความจริง แล้วก็ไม่กลัวความสว่าง คำถามที่พี่น้องต้องตอบให้ได้ในวันนี้ก็คือว่า พี่น้องกลัวความสว่างหรือเปล่า นะครับ พี่น้องครับ ให้เราวอนขอพระเยซูเจ้าโปรดทวีความเชื่อของเราให้เข้มแข็งแล้วก็มั่นคง พร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามคำสั่งสอน แล้วก็แบบอย่างของพระองค์ เพื่อเราจะได้กลับคืนชีพ แล้วก็มีชีวิตนิรันดรเช่นเดียวกับพระองค์
สำหรับผู้แสวงบุญบางส่วน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงรับฟังแก้บาปเมื่อวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระองค์ประทับที่วัดนักบุญปิอุสที่ ห้า ซึ่งอยู่ห่างจากนครรัฐวาติกันไม่ถึง สอง ไมล์ นับเป็นประเพณีที่เป็นส่วนหนึ่งของการริเริ่มโครงการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อพระเจ้า ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ และปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ นับเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด จนกระทั่งปีที่ผ่านมาสมเด็จพระสันตะปาปาทรงได้ยินเรื่องการรับฟังแก้บาป ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ในมหาวิหารนักบุญเปโตร แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม พระองค์เสด็จออกจากสำนักวาติกันเพื่อไปวัดแห่งหนึ่งในกรุงโรม ระหว่างการไตร่ตรอง พระองค์ทรงสนับสนุนให้พระสงฆ์นั้นยกบาปเสมอ โดยไม่ตัดสินบุคคลนั้น และในวันนี้
Favore, fratelli,
พ่อหันไปหาพี่น้องของพ่อ
perdonate tutto,
ที่เป็นผู้โปรดศีลอภัยบาป
lasciate che la gente dica le sue cose
พ่อขอให้ พี่น้องพระสงฆ์
e voi ricevete quello come Gesù,
ได้โปรดยกบาป ทุกสิ่ง ปล่อยให้พวกเขาได้พูดถึง
con la carezza del vostro sguardo, con il silenzio della vostra comprensione.
เรื่องราวของพวกเขา และลูก จงรับฟังเหมือนพระเยซูเจ้า
Per favore, il sacramento
ด้วยความเอาใจใส่ในการพิจารณาของลูก
della confessione non è
ด้วยความเงียบแห่งความเข้าใจของลูก
per torturare,
ได้โปรด
ma è per dare pace.
ศีลอภัยบาปไม่ใช่การทรมานผู้คน แต่เพื่อเป็นการมอบสันติสุข ความคิดริเริ่มนี้ไม่เพียงเกิดขึ้นแต่ในกรุงโรมเท่านั้น แต่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลทั่วโลกอีกด้วยทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเลือกหัวข้อประจำปีนี้คือ จงดำเนินชีวิตในหนทางใหม่ สำนักวาติกันได้ออกประกาศว่าตามประเพณีสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงเป็นประธานในพิธีกรรมต่างๆช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ครั้งแรกจะเป็นวันอาทิตย์ใบลานเวลา สิบนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ณ จัตุรัสนักบุญเปโตร ไม่กี่วันต่อมาในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์สมเด็จพระสันตะปาปาจะทรงประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาในวันเดียวกันพระองค์จะทรงประกอบพิธีล้างเท้าแต่สำนักวาติกันยังไม่ประกาศว่าพระองค์จะประกอบพิธีล้างเท้าที่ไหน เมื่อปีที่ผ่านมาพระองค์ได้เสด็จไปเรือนจำเยาวชนในกรุงโรม เราแต่ละคนสามารถพูดได้ว่า
Ognuno di noi può dire, ma se, se il Papa sapesse le cose che io ho dentro.
แต่ถ้า สมเด็จพระสันตะปาปา ทรงทราบสิ่งที่อยู่ใน ใจฉัน
Gesù le sa e ci ama così come siamo
พระ เยซูทรงรู้จักพวกเขาและรัก เราอย่างที่เราเป็น
e ci lava i piedi a tutti noi.
อีกทั้งยังทรงล้างเท้าของเรา
Gesù non si spaventa mai delle nostre debolezze.
พระ เยซูไม่เคย กลัวความอ่อนแอของเรา ในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงเป็นประธานในพิธีระลึกถึงพระทรมานของพระคริสตเจ้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในมหาวิหารนักบุญเปโตร จากนั้นพระองค์จะทรงเดินทางไปยังโคลอสเซียม ณ ที่นั่น พระองค์จะเป็นประธานในพิธีเดินรูป สิบสี่ ภาค ปีที่ผ่านมาพระองค์ไม่สามารถเสด็จมาได้ เนื่องจากมีพระอาการประชวรจากไข้หวัด ซึ่งก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน พระองค์ทรงต้องเข้ารับการรักษาพระองค์ในโรงพยาบาลในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์จะมีพิธีตื่นเฝ้าปัสกาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รวมถึงวันอาทิตย์หลังจากพิธีบูชาขอบพระคุณที่จัตุรัสนักบุญเปโตรเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงอวยพรโรมและโลก
วัดแห่งนี้นะครับคุณพ่อเปโตรเชลิซี่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็มีอายุถึง หกสิบหก ปีบริบูรณ์ นะครับวัดแห่งนี้เป็นสาขาของอาสนวิหารบางนกแขวก นะครับอาสนวิหารบางนกแขวกก็จะมีอยู่สองวัดคือวัดในกับวัดบางน้อยนะครับซึ่งเป็นวัดสาขา และปัจจุบันนี้คุณพ่อเจ้าวัดนะครับคุณพ่อประสิทธิ์รุจิรัตน์ก็มาทำหน้าที่ดูแลเราด้วยมาให้ให้ความใจเอาใจใส่ต่อเรา ปกติวัดเก่าเราเป็นวัดไม้นะครับซึ่งอดีตเราไม่เรียกใช่ว่าเป็นวัดแต่เป็นสุขศาลาหรือเรียกว่าเป็นหมอตำบลนะครับก็มีการทำคลอดมีการรักษา นะครับตอนนี้ก็มีการดำริว่าชุมชนของบางน้อยเนี่ยมีชุมชนของชาวคริสต์เราเนี่ยสิบสามครอบครัวนะครับก็ควรจะสร้างเป็นวัดเล็กๆนะครับก็เลยเปลี่ยนที่ดินสมัยก่อนนะเป็นของคุณนพรัตน์ชนชัยก็เลยมีการเปลี่ยนที่ดินระหว่างบางนกแขวกกับคุณนพรัตน์ นะครับเมื่อเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแผ่นดินเสร็จเราก็เลยสร้างเป็นวัดซึ่งเป็นวัดไม้วัดไม้นี่สร้างมาตั้งแต่อย่างที่ผมกล่าวนะครับสองสี่เก้าเก้าจนมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับสมัยที่คุณพ่อปรีชาพลอยจินดามาเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งได้มาตกลงแล้วก็ทำความเข้าใจกับชุมชนบางน้อยของเราว่าวัดแห่งนี้ถ้าเราจะให้คงอยู่มันสภาพเดิมๆมันทำไม่ได้ผมเคยเปิด พื้นหลังคาปลวกกินหมดผมก็เลยนำเสนอว่าคุณพ่อว่าเราจะต้องยุบและเอาไม้ที่ใช้ได้มาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างวัดใหม่ ซึ่งเราจะต้องปิดเป็นปูนดังที่ท่านเห็นเป็นนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราใช้เวลาแล้วก็ใช้ประโยชน์ของวัดแห่งนี้มาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว นะครับส่วนครอบครัวของเราที่เริ่มก่อตั้งทั้งหมดของเราสิบสามครอบครัว นะครับตอนแรกเลยนะครับแต่ปัจจุบันยอมรับว่า สมาชิกของชุมชนแห่งนี้ความเชื่อแห่งนี้มันน้อยลงเราเหลือแค่ห้า ห้าครอบครัว นะครับห้าครอบครัว ที่ประชาชนมาน้อยลงก็เนื่องจากว่าคนแก่สูงอายุก็จากเราไปนะครับคนรุ่นใหม่ก็ไปทำมาหากินที่อื่น นะครับส่วนที่คนที่กลับมาแบบผมเนี้ย มีโอกาสกลับมา ก็กลับมาบางส่วนเหมือนกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเหลือแค่ห้าครอบครัว นะครับบางครอบครัวก็จะยอมรับว่าก็อาจจะเป็นกลายเป็นศาสนาพุทธไปแล้วเพราะไปมีครอบครัวกับชาวพุทธก็เป็นครอบครัวอยู่แล้วแต่ภายหนึ่งปีเนี่ยอยากจะบอกว่าเรามีการฉลองวัดเนี่ยเราจะพยายามดึง ดึงมวลชนของเรากลับมาก็ได้อยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบคนนักบุญกาเยตาโนเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเกิดเจ็ดสิงหาเราก็เลยกำหนดมาตลอดเลยว่าเจ็ดสิงหาเป็นวันเป็นวันฉลองวัดบางน้อย แต่ปัจจุบันนี้เจ็ดสิงหามันไม่ใช่ลงเป็นวันอาทิตย์แล้วเราก็เลยระบุว่าขอให้เป็นสัปดาห์แรกของสิงหา จะลงวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะไรก็ได้หรือแปดก็ได้แต่เราจะระบุว่าเจ็ดสิงหาของทุกปีเราจะฉลองวัดแต่ของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราพึ่งกับวัดบางนกแขวกเพราะฉะนั้นบางนกแขวกต้องทำศาสนกิจให้จบก่อนเราจะต้องมาฉลองตอนบ่าย นะครับก็โดยสรุปว่าเราฉลองอาทิตย์แรกของสิงหาเวลาบ่ายสองโมง สิบสี่นาฬิกาตรงของทุกปี นะครับก็อยากจะบอกวัดนี้วัดเล็กนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้วัดเล็กๆตรงนี้อยู่ในอ้อมใจของท่าน วัดบางน้อยของเรานะครับชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนเล็กๆนะครับกิจกรรมของวัดของเรานะครับ ในเดือนหนึ่งเราจะมีมิสซาแค่ครั้งเดียวเพราะว่าสัตบุรุษเราน้อยนะครับปกติเราจะ รวมตัวกันที่อาสนวิหารบางนกแขวกนะครับส่วนที่นี่จะมีมิสซาปกติคือเดือนละหนึ่งครั้ง เราได้กำหนดไว้ว่าอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับอาทิตย์ที่สามของเดือนส่วนท่านที่มาวัดของเราแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่ามามาถึงที่นี่แล้วนะครับก็ยังมีที่ที่เราจะแนะนำประชาสัมพันธ์ในชุมชนใกล้ๆของเรานะครับด้านหลังของผมนะครับจะเป็นลำน้ำบางน้อยซึ่งจะทะลุกับ ตลาดนัดดำเนินสะดวก นะครับส่วนถ้าออกไปทางรถนะครับก็จะไปแม่กลองก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะครับวัดเพชรสมุทรนะครับดอยไหหลอดนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อถ้าเกิดท่านนึกถึงวัดบางน้อยนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าเราเป็นสาขาของวัดบางนกแขวกนะครับบางนกแขวกอาสนวิหารบางนกแขวกของเราท่านก็สามารถที่จะไปเที่ยววัดบางนกแขวกไปเยี่ยมชมแล้วก็จะมีวัดใกล้เคียงอีกก็คือวัดแม่พระอุปถัมภ์ก็คือวัดใน นะครับอันนี้เราประชาสัมพันธ์เผื่อไปยังศูนย์กลางของเราเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับ